ครบเครื่อง นะครับ
ขอบคุณครับ
แต่ แต่ว่าในการแต่ว่าในการครบเครื่องนะครับ ถามว่าร้องดีไหมร้องดี หน้าตาดีไหมหน้าตาดี อารมณ์อะไรต่างๆ ในการนำเสนอต่างๆ ก็ดีมีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์แต่ในขณะเดียวกันร้องดีไหม ร้องดีแต่ว่ายังต้องฝึก อีกเยอะนะครับ เสียงต่ำคุณมักจะไม่ค่อยแข็งแรง เสียงสูงคุณมักจะไปหลบ แต่พอหลบปุ๊บบางทีมันมันไม่ถึง หรือมันอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกให้ range ของคุณเนี่ยกว้างมากขึ้นนะครับหน้าตาดีไหมก็ดีแต่ก็ยังไม่ได้หล่อมากนะครับ นะครับ มีเสน่ห์อะไรต่างๆก็นั่นแต่ว่าอย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดคุณฝึกทุกสิ่งอย่างที่ที่ที่บอกไปเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็น energy ไม่ว่าจะความฟิตหรือไม่ว่าจะจะการร้องให้มัน range กว้างขึ้นและแข็งแรงมากขึ้น ผมจะบอกว่าถ้าคุณทำทั้งหมดเหล่านั้น คุณจะหล่อขึ้นอีกมาก ๆ เลยครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นอยู่ว่าคุณบอยจะเอาไปฝึกต่อหรือเปล่า